ขึ้นชื่อว่านายวินิจ เลิศรัตนชัยเจ้าพ่ออีเวนต์เมืองไทยเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ ล่าสุดผุดโปรเจกต์สะเทือนวงการลูกหนังด้วยการนำเอาทีมอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ทีมที่มีแฟนฟุตบอลมากที่สุดในประเทศไทย มาจัดแมตช์พิเศษให้กับแฟนบอลชาวไทยได้ชมกันในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถาน วันนี้ทีมงานกีฬามติชนได้รับโอกาสเปิดใจจากนายวินิจแบบหมดเปลือกถึงการแข่งขันที่จะมีขึ้นแบบ Exclusive ที่ประเทศไทยที่เดียวเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามฟังกันครับ
The Match หรือว่าศึก Bangkok Century Cup นะครับ 2022 เป็นเรื่อง การติดต่อสื่อสารที่ใช้เวลานานมาก เดี๋ยวนี้เกิดขึ้นไม่ใช่แค่วันนี้พรุ่งนี้หรือเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามีการหารือกันมา 2 ปีเศษแล้วครับทำงานมาโดยตลอดโดยที่ขณะนั้นเนี่ยเราทำงานกับทางทีมลิเวอร์พูลกับเอเจนต์ของเขา นะครับก่อนที่จะได้แชมป์ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะครับตอนนั้นก็ติดต่อกันเรื่อยๆ เพราะว่า ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะได้ลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับ ตอนนั้นแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองที่จะมาฉลองแชมป์พรีเมียร์ชิพในเมืองไทยนะครับ ก็ใกล้จะลุล่วง แล้วนะครับ ใกล้จะลุล่วงแล้ว แต่ว่าพอเหตุการณ์ โรคระบาดเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ชะลอแล้วก็พับ โปรเจกต์นี้ไปชั่วคราวนะครับ ก็ด้วยความเสียดายครับ เพราะว่าจริงทีม กับ เจอร์เกนคล็อปเอง แล้วก็ทางสโมสรเองก็มีความ เป็นไปได้มากเลยนะครับ ที่จะมาเมืองไทยตอนนั้นเลยครับ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ เกิดดีลนี้นะครับ โปรเจกต์ลิเวอร์พูลมาฉลองแชมป์ในเมืองไทย หยุดไปจากโรคระบาดใช่ไหมครับ เรื่องก็เงียบมา 2 ปีครับ เราก็ดูฟุตบอลกันตามปกตินะครับ แต่ว่าเมื่อสักสิงหาประมาณสิงหากันยา ตอนนั้นทางเอเจนต์ ที่เดิมก็ติดต่อกลับเข้ามา ถามว่ายังให้ความสนใจอยู่ไหมเขาก็ถามว่ายังสนใจลิเวอร์พูลอยู่ไหมผมก็บอกว่าผมไม่สนใจแล้ว เพราะว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้ว ถ้าผมจะสนใจเนี่ยจะต้องมี แมนยูมาด้วย ผมถึงจะสนใจ ผมก็แค่โยนหินถามทางเท่านั้นเองนะครับ ดิวก็เลยเริ่มเจรจาตั้งแต่ตอนนั้น ผมก็ล็อบบี้ทุกเหตุผลนะครับ นอกจากเรื่อง budget นอกจากเรื่องโปรโตคอลในการทำงานขั้นตอนอื่นๆอะไรต่างๆแล้ว มี key เรื่องเดียวที่ผมคิดว่าผมชนะเขา นะครับ ก็คือว่า ประเทศไทยเราเมืองไทยเราเนี่ยครับ เป็นศูนย์กลางของเอเชียได้ แล้วก็มีแฟนทั้งสองทีมมากไม่เป็นรองใครในโลกนี้ และสำคัญที่สุดเราจะเป็นฮับที่ทำให้คนในเอเชีย บินเข้ามาในเมืองไทยได้ สะดวก และเราก็พร้อมที่จะต้อนรับ แล้วเรามีความพร้อมในการต้อนรับ ทีมใหญ่ทั้งสองทีมนี้ได้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งในการ ตัดสินใจ เพราะว่าเขาก็มองว่าฐาน fan base ในเอเชียของเขาใหญ่มากเลย พอมาเอเชียเขาต้องมองจีนก่อน มองญี่ปุ่นก่อนไอ้ด้วยความที่เราเป็นเงื่อนไขที่เมืองไทยเราน่าจะยังเปิดมากกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับเขาก็เลยตัดประเด็นนั้นออกไป เข้ามาโฟกัสที่เรา แล้วก็การที่จะมาจากอินโดฟิลิปปินส์แม้กระทั่งญี่ปุ่นเองที่จะเข้ามา fan base เขาเนี่ยสามารถเข้ามาในเมืองไทยได้ น่าจะสะดวก ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลในการตัดสินใจเราก็ดีใจครับที่ ทำให้เขาเชื่อมั่นว่าเมืองไทยเราเป็นศูนย์กลางแบบนี้ได้ครับ เป็นประเด็นแรกเลยครับความเสี่ยงของ เรื่องโรคระบาดนะครับ ทั้งสองครับคุยเรื่องนี้ก่อนเลย ว่าขั้นตอนกระบวนการแล้วก็ระบบต่างๆในประเทศเราเป็นยังไง รวมถึงของเขาด้วยนะครับเขาจะออกมาได้ออกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเจรจาก็ยังเป็นเจรจาไปแต่ยังไม่ได้reconfirm กันยืนยันกัน เพราะว่าก็ต้องดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง จนในที่สุดแล้วเนี่ยเพิ่งจะทุกอย่าง 100%ในเรื่องของ contract เมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็เตรียม backup plan ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบที่ 1ทำยังไง 2 3 4 5 เป็นยังไง จะปรับเปลี่ยนยังไงก็จะต้องหารือกันเป็นระยะระยะดูนะครับ รวมถึงการเข้าออกสนามด้วย ผู้ชมจะเข้าไปยังไง ตั๋วที่นั่งทุกที่จะต้องมีที่นั่งนะ จะไม่มีบัตรพยักหน้า ไม่มีบัตรเบ่งนะ ไม่มีบัตรมากองกัน ไม่รู้ใครเป็นใครอย่างนี้นะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์จะไม่เตะนะครับ เพราะว่าหนึ่งเรื่องความปลอดภัยสองเรื่องสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นบัตรทุกใบที่คนจะจองเข้าไปดูต้อง ลงทะเบียนเรื่อง วัคซีนด้วย นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่างๆ ของกระบวนการสาธารณสุขของ ราชการไทย ผมเรียกสั้นๆดีกว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ระดับพันล้านนะครับจะเป็นตัวเลข exactly ไม่เปิดเผยไม่ได้จริงๆ เป็นเรื่องทางธุรกิจนะครับ ก็เป็นคำถามที่ดีมากเลย ผมจะทำยังไงให้ดีลนี้ทุกคนเข้าถึงได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ทุกฝ่ายมันไปได้นะครับ มันเป็นไปได้ไม่ได้เลยครับที่เราจะเคยชินกับเรื่อง ราคาตั๋วที่เราคุ้นชินกันกับการดูฟุตบอลในภาวะปกติ นะครับแต่ถ้าหลับตานึกภาพดูว่าการที่จะไปดูเกมแบบนี้ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยอย่าว่าแต่แค่นี้เลยครับการใช้จ่ายอย่างน้อยต้องมีคนละอย่างน้อยต้องมีแสนขึ้น ที่จะต้องไปดูฟุตบอลได้ ใช่ไหมครับแต่การมาเมืองไทยอ่ะราคาเริ่มต้นที่ 5,000 บาทอ่ะผมว่าเป็นเรื่องที่ ผมเองก็ยังไม่อยากเชื่อว่าราคานี้ทำได้นะครับ นะครับแต่ก็พยายามที่จะทำให้ได้เพราะว่าเราจะต้องมีผู้สนับสนุนอื่นๆมาเป็นองค์ประกอบหรือว่าเป็นรายละเอียดอื่นๆอย่างเช่นพวก premium merchandise อะไรต่างๆที่จะเข้ามาช่วยทำให้งานนี้มันไปได้นะครับผมเรียนได้ตรงๆเลยครับว่างบประมาณในการลงทุนครั้งนี้ ต่อให้ขายบัตร 100% 100% นะครับไม่มีบัตรโปรโมชั่นอะไรเลยนะครับลองเอาตัวเลขไปคูณเลยครับยังไม่ได้ทุนเลยครับที่จะลงทุนไปสำหรับ2ทีมนี้มา เพราะว่าเราไม่ได้คิดแค่วัน2วันนะครับ บางคนอย่าว่าแต่คิดเลยว่าวันนี้เกิดขึ้นได้ไปเตือนไปถามก็บอกว่ามึงจะบ้าเหรอมันเป็นไปไม่ได้ที่จะดีลนี้จะเกิดตั๋วอย่างนี้คุณทำไม่ได้หรอกถ้ามาเนี่ยบัตรมันก็ต้องไปเป็นแสนถึงจะทำได้เอาเป็นว่าค่าตัวของทั้งสองทีมมัน มหาศาลมากเลยนะครับมหาศาลมากที่จะเกิดเรื่องนี้และสำคัญคือ Exclusive ที่มาเตะเฉพาะในบ้านเรา คู่นี้เจอกันที่เดียวในโลกนะครับ คือไม่ได้แบบมาเตะกัน2ทีมนี้แล้วหวานเย็นไปทัวร์นี่ไปทัวร์ สิงคโปร์ไปเตะที่อื่นอีกไม่มีครับใน contract ก็คือมันเป็นยิ่ง double คูณ double ก็คือว่านอกจากจะมา2ทีมแล้วเนี่ยต้องเป็น2ทีมที่มาเตะกับเราเกมเดียวเท่านั้นนะเพราะมันจะเป็นแมตช์แห่งศตวรรษแล้วก็ไม่ได้ไปที่อื่นต่างคนต่างแยกย้ายกลับก็ว่ากันไป เราไม่สามารถที่จะ อยู่ในสัญญาได้ว่าใครจะมาใครจะไปเรายกตัวอย่างสมมติว่าถ้าเราระบุว่าในสมศักดิ์จะมานะครับเกิดวันนั้นในสมศักดิ์งองแงมีปัญหางองแงไม่มาสัญญามีอยู่สมศักดิ์ต้องมาผมว่าฟ้องร้องเกิดขึ้นเละเทะเลยอีกอันหนึ่งซึ่งเราเชื่อมั่นว่า จะทำให้ทีมชุดใหญ่เนี่ย แฟนบอลเป็นยังไงผมก็ทำหน้าที่เป็นแฟนบอลเหมือนกัน ผมก็อยากดูโดผมก็อยากดูซาร่าผมก็อยากดูคล็อปมาผมก็อยากดู big first team มาใช่ไหมครับทุกคนอยากดีอย่างนั้นทั้งนั้นหมดแต่ความเป็นคลับเนี่ยเป็นชื่อที่ใหญ่พอว่าแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูล เขามีศักดิ์ศรีเพียงพอที่ commitment ว่าเป็น first team มันคือ first team เหตุผลที่2คือว่า เราโชคดีครับ กลางปีนี้ไม่มีทัวร์นาเมนต์อีเวนต์ใหญ่ๆในโลกฟุตบอลเลยเพราะว่าฟุตบอลโลกปีนี้ที่กาตาร์ย้ายไปเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นปีนี้ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลเร็วขึ้น Charity Shield เตะ ปลายเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นวันที่12กรกฎาคมที่เขามาถ้าไม่ full team เนี่ย ผมว่าคล็อปก็คงไม่ยอม โค้ชก็คงไม่ยอมแน่นะครับนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าการ full team ของเขาในปีนี้เนี่ยเขาจะเก็บตัวเร็วขึ้นแล้วก็เพื่อเรียกความฟิตกลับมาเร็วขึ้น เพื่อจะเตรียมลีกให้เร็วขึ้นเพราะจะต้องไปพักเบรก ฟุตบอลโลกในช่วงพฤศจิกายนธันวาคมเป็นเดือนเลยนะครับมันโปรแกรมมันถูกบังคับแบบนี้ ไม่มีอเมริกาใต้ไม่มีฟุตบอลแอฟริกาไม่มีการคัดบอลต่างๆนานามีอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้น โลกฟุตบอลจะเกิดขึ้นในเมืองไทยผมยืนยันอย่างนั้น เยอะเลยครับ อาจจะ หลังจากเราแถลงข่าวซึ่งเราจะแถลงข่าววันที่ 10 มีนาคมนะครับขยับอีกวันหนึ่งครับเพราะว่าทั้งสองคลับ มีเรื่อง flight บินเรื่องอะไรต่างๆนะครับ กระบวนการจัดการนิดหน่อยตอนนี้ก็ยืนยันแล้วครับเป็นวันที่ 10 มีนาคมเวลาบ่าย 3 โมงครับ ก็จะมีตัวแทน เป็นทูตของสโมสรก็คือแอนดี้โคกับบอร์ดบริหารเข้ามาแล้วก็ทางลิเวอร์พูลยืนยันมาเป็นเอียนรัชกับบอร์ดบริหารเข้ามาด้วยจะมาแถลงพร้อมกัน นะครับแล้วก็นอกจากนั้นกิจกรรมก็จะมีต่างๆจากทางสปอนเซอร์เองจากหลายบริษัทก็จะเตรียมกิจกรรมแต่ละบริษัทกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับว่า ให้กับคนไทยให้กับโอกาสให้กับ กิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันก็จะ ช่วยกันประสานอะไรต่างๆออกไปมากมายไปหมดเลย เหล่านี้ครับก็เป็นทำให้ บรรยากาศมันก็จะคึกคักขึ้นแล้วก็ใกล้ๆเข้ามาก่อนเดือน กรกฎาคมนะครับ ก็จะมี ex player ก็คือผู้เล่นที่ เกษียณแล้วก็จะมาทำฟุตบอลคลินิกจะมีกิจกรรมเสริม ในหลายๆที่ด้วยกันก่อนจะถึงเกมนะครับแล้วก็การปรับปรุงสนามปรับปรุง Makeover ราชมังคลาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะเสร็จสิ้นก่อน สิ้นเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นในช่วง 10 กว่าวันก่อนหน้านั้น และหลังเกมวันที่ 12 อีก 5 วัน 7 วันก็จะเป็น Activity ที่เป็น Stadium Tour นะครับเราปรับปรุงความสวยงามแล้วปรับปรุงแม้กระทั่ง locker room ของแต่ละห้องแต่ละทีมใช่ไหมครับทางเดินสนามหญ้า อัฒจันทร์ที่ลงไปผมว่ามันก็เสมือนหนึ่งว่าเรามีสนามใหม่ที่แฟนบอลก็เข้าไปทัวร์สนามฟุตบอลได้ก่อนเกมแล้วก็หลังเกมในเงื่อนไขที่จะต้องดูในรายละเอียดในบัตร อีกครั้งหนึ่ง ในวันจำหน่ายในวันที่ 9 นี้นะครับมันก็มีกิจกรรมหลายอย่าง เกิดขึ้นเลยเพราะนี่มันเป็นเล็กๆน้อยๆในความทรงจำที่คนชอบกีฬา อะไรต่างๆเหล่านี้จะมีความสุข ลิเวอร์พูลน่าจะอยู่ประมาณสัก 5 วันนะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์อาจจะอยู่มากกว่านั้นเพราะว่าอยากจะใช้เมืองไทย เป็นที่ bubble การเก็บตัวเพื่อเตรียมการเปิดฤดูกาลใหม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ก็แอบดีใจนะครับว่า สนามซ้อมตอนนี้ แมนยูก็เลือกแล้วนะครับเขาไปซ้อมที่สนามผมมา STB Academy <laughs> โปรโมทซะเลยสนามเพิ่งเสร็จนะครับพอดีผมเพิ่งทำสนามเสร็จเพื่อให้เด็กๆซ้อมนะครับเด็กๆ8ขวบ9ขวบ10ขวบซ้อมเนี่ย พอคริสโตเฟอร์โคลแมนมา ไป survey ทุกสนามละซ้อมเขาก็ประทับใจสนามผมมากที่สุดเราเลยเลือกสนามนี้เป็นที่เก็บตัวครับ ถ้าตอบไม่ก็คงตลกนะครับเราก็ต้องหวังนะครับแต่จะถึงไม่ถึงนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าเป้าหมายเราน่าจะไปให้ได้ครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคือในตลอด ชีวิตผม 20 กว่าปีที่ทำอีเวนต์มาทั้งหมดเนี่ย รวมเม็ดเงินทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่เท่ากับวันวันเดียวที่ผมจะทำวันที่ 12 กรกฎาคมผมเชื่อมั่นว่าภาพรวมจะกลับมาครับเพราะว่าความมั่นใจของการได้รับการ support จากภาครัฐและเอกชน ความเชื่อมั่นน่าจะกลับมา ธุรกิจอีเวนต์น่าจะกลับมาคึกคักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยอีเวนต์เนี่ย ไม่ใช่แต่ย้อนกลับไปไม่ใช่แต่เมืองไทยอยากได้นะครับหลายที่อยากได้ตรงนี้ไปเป็น magnet ด้วยไปเป็น magnet ในการเขย่าในการ kick off เรื่องราวต่างๆหลายๆเรื่องในประเทศนะผมว่าเม็ดเงินต่างๆไม่ใช่แต่จะจบอีเวนต์นี้เท่านั้นเองมันน่าจะมีผลพวงอื่นๆที่จะตามมาอีก ประเมินไม่ได้แล้วแต่ผมว่าเป็นผลบวกมหาศาลเลยนะครับอันนี้ถ้าเรามองเห็นตรงนี้ด้วยกัน นะครับทุกฝ่ายเนี่ยตรงนี้จะเป็นประโยชน์มหาศาลมากๆเลยเอาแค่ว่า eyeball ของการถ่ายทอดสดไปยกตัวอย่างแค่ 20 ประเทศแล้วกัน eyeball ที่จะมองกลับมาในเมืองไทยเท่าไหร่ ไม่รวมแต่ในเมืองไทยทั้งออนไลน์ออฟไลน์อีกนะครับ เป็นตัวเลขที่เราประเมินผมประเมินต่ำด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมว่า มันต้องประเมินสูงกว่าที่ผมเคยประเมิน 5-6 พันล้านไปอีกหลายเท่าตัวครับ